สวัสดีค่ะ วันนี้เราเปิด vlog กันด้วย วัดเกาะพญาเจ่งนะคะนี่เราอยู่ในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูพระประธานค่ะ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็มี พระปางปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็รอยพระพุทธบาทด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมค่ะ
และเราจะพาไปชมอนุสรณ์สถานแห่งความรักของรัชกาลที่ 5 ที่มีต่อพระมเหสีที่จากไป คืออนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์หรือพระนางเรือล่มนั่นเองค่ะ
วันนี้เราจะเดินลงไปดู ที่พระนางเรือล่มนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นเรือนไทยนะคะตรงศาลอันนี้เป็นทางเดินไปนะคะ ไปทางไหนคะ
ก็เดินไปได้นะครับ
พี่ยอดเดินไปค่ะ เดินไป เดินนำไปสิ พอพ้นตรงนี้แล้วนะคะศาลจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
เดินตรง
เนี่ยค่ะศาลอยู่ด้านซ้ายมือ
เดินเลาะไปเรื่อย
นี่อันนี้ศาลอยู่ซ้ายมือ
อยู่หลังโรงงาน SB Furniture ค่ะ
เย็นๆแล้วก็เช้าๆเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ตรงนี้เป็นพระราชประวัติกับเหตุเสด็จที่วงคต
ประวัติ
บริเวณนี้เป็น เหมือนอะไรนะพี่ยอดอนุสรณ์สถานเนาะของพระนางเรือล่มที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ค่ะ ท่านทรงสร้างไว้เพื่อรำลึกถึง พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะคะ
ด้านหน้าพระเจดีย์มีแผ่นไม้ที่มีพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 5 ความว่า ลาภยศอันใดๆไม่พึงปราด นางใดใครปราดพี่ไม่ข้อง นางเดียวนางในหทัยปอง นางน้องแนบในหทัยเรา ตราบขุนคีรีขันธ์ขาดสลายแลแม่ รักบ่หายตราบหายหกฟ้า สุริยะจันทร์ขจายจากโลกไปลือ ไฟแล่นล้างสี่ล่าห่อนล้าง อาลัย โดยในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี จะมีการจัดงานเพื่อเป็นการระลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนื่องในวันทิวงคตค่ะ ด้านข้างมีเสากระดงเรือนะคะ เราสักการะเสร็จแล้วก็เดินกลับมาที่วัดเกาะพญาเจ่งค่ะ
นี่เป็นวัดเกาะพญาเจ่งนะคะ สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มี พระพุทธรูปปางบำเพ็ญเพียรหรือปางไสยาสน์
พระอุโบสถมีความพิเศษคือขนาด เป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปากเกร็ด เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ศิลปกรรมสมัยรัชกาลที่ 3 ซุ้มเรือนแก้วเหนือกรอบประตูและหน้าต่าง แกะเป็นรูปแจกันดอกไม้แห่งความสมบูรณ์ ตัวอาคารแบบแอ่นท้องเรือ
นี่เป็นเขตพุทธาวาสเป็นพระอุโบสถค่ะ สวย ดูหน้าโบสถ์ค่ะ โอ้ไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย สวยจัง เดินเข้าไปดูข้างในค่ะ
ภายในพระอุโบสถนะคะ ดูมีพระประธานและดูจิตรกรรมฝาผนังค่ะ สวยงาม มากๆ คล้ายๆกับ โบสถ์เก่าในวัดกู้เลยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ เป็นศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 5 โดยเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตพระพุทธเจ้า ต่ำลงมาเป็นชุมนุมเทวดาทศชาติชาดกนิทานพื้นบ้านและวิถีชีวิต บนบานประตูมีภาพวาดทวารบาน แบบนี้เป็นชาวตะวันตกถือกระบองและผ้าเช็ดหน้า อีกฝั่งเป็นทวารบานแบบไทยเป็นเทวดาถือพระขรรค์หรือดาบค่ะ ลายทวารค่ะ ด้านบนเป็นชุมนุมเทวดา พระปางปาฏิหาริย์ค่ะ เมื่อพระอรหันตมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วนะคะ ถึงวันแรม8ค่ำเดือน6 วันอัฐมีบูชา พระเถระและ มัลลกากษัตริย์ และอัญเชิญพระพุทธสรีระเพื่อถวายพระเพลิง แต่ไม่สามารถ จุดเพลิงติด เพราะด้วยพระบารมีญาณทราบว่าพระมหากัสสปะเถระ พร้อมพระภิกษุบริวาร500รูปให้มาถวายบังคมพระบาทก่อน เมื่อพระมหากัสสปะเถระพร้อมภิกษุบริวาร ได้ถวายบังคมพระบาทยุคลแล้ว พระเพลิงก็ลุกรุ่งเรืองชัชวาลโปร่งขึ้นเอง ซึ่งเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏค่ะ นี่ค่ะบริเวณที่ พระมหากัสสปะท่านถวายบังคมนะคะ ก็คือบริเวณตรงเท้าค่ะ นี่ค่ะ พระพุทธเจ้าที่นอนภายในโลงเปิด โดยพระบาททะลุออกมา มีไม่กี่วัดนะคะที่ทำแบบนี้ ในกรุงเทพก็มีที่วัดโพกับวัดอินทารามค่ะ บริเวณนี้เป็นอะไรนะพี่รอยพระบาท รอยพระพุทธบาท เป็นด้านข้างนะคะโบสถ์ โอ้สวยอะ วัดเกาะพญาเจ่งเดิมชื่อวัดเกาะบางพูดหรือวัดเกาะรามัญสร้างโดยพญาเจ่งแม่ทัพมอญที่อพยพหนีพม่ามาอยู่เมืองไทยค่ะ อันนี้เป็น ประวัติวัดเกาะพญาเจ่ง เป็นพระอุโบสถ วัดเกาะพญาเจ่ง เป็นแผนที่ แผนผังวัดเกาะพญาเจ่งค่ะ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe ที่ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่องอะไรคะ
ช่อง Sister Journey
ช่อง Sister Journey บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ